สบายดีเด้อครับผม โอ้ย เสียงคือเป็นจั่งซี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีตอนเช้าๆ โดย
จะเลี้ยงวัวอีกแล้วจ้า
มาเกี่ยวหญ้าให้งัวคือเก่า
เช้านี้งานอดิเรกของเฮา เกี่ยวหญ้าให้งัวจ้า เลี้ยงให้อิ่มนะคะ ตัวเดียวน่ะ อยู่บ่ได้เสือ
บ่ นางฮู้อยู่ บ่ต้องจูงนาง นางบ่ได้กินข้าว นางกินแต่หญ้า
โอ้ย หญ้าในนากันหลาย มันคงจะพักผ่อน
เราบ่
ดีนะหนู โอ้ย ก้มเงยก้มเงยอยู่นี่ละวิ่ง
เราบ่ได้ฉีดอีนะ
ยังบ่ทันฉีด ดีๆ เด้อ ไปทางอันนี้มันบ่สวดลวดนะ ต้องได้เกี่ยวให้กินเล็กน้อยนะคะ เลี้ยงก็บ่ได้เลี้ยงอิ่ม เดี๋ยวพี่น้อง
ช่องใหม่เราก็มีคนติดตาม 800 กว่าแล้ว
ผ่านแล้วเหรอ
800 เท่าไหร่อะ แม่เข้าไปดู
800 เท่าไหร่ 10 กว่าคน ช่องเก่าช่องใหม่ ขอบคุณด้วยจ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเด้อครับ ก็กดกระดิ่งด้วยเด้อ เพื่อการแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิป
พูดเหมือนไม่มีแรง พูดเหมือนไม่มีแรงเลย ฮะ วิ่ง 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 ให้สองสาวกินก่อน
ล่ามงัว ล่ามงัว
จะพักปอดเต็ม
วันนี้ก็ยังไม่รู้จะไปไหนเลย
ส่วนเครื่องตัดหญ้าที่พี่เพิ่นฝากมาให้พี่น้องเอ้ย
ตายแล้ว
เจ๊งแล้ว
เจ๊งแล้วนะ เครื่องตัดหญ้าที่พี่อามี่ฝากมาให้วันนั้นน่ะ ที่ไปเอา
ตัดสองมื้อ
ตายแล้ว น็อกแล้วนะ
เอาขึ้นไปตัดที่ปากช่องก็ตายค่ะ เครื่องดับ
เครื่องตัดหญ้าแบบนี้เขาตัดเฉพาะแบบว่าตัดหญ้า ตัดหญ้าในบ้านนะ บ้านคนรวยนะ
นี่เฮาก็ตัดกระหน่าอ่อนๆ หญ้านั่น โอ้ย วิ่งวิ่ง สงสัยฉันสิแพ้ท้องแล้ว มีแต่เวียนหัว ดูมันด้วยสิ คนผัดแง้มหน้ามาทางนี้ งัวก็ได้ เคยเลี้ยงบ่งัวนะฮะ เคยเลี้ยงไหม
เคยเลี้ยงแต่ควาย
โอ้ย ยังลูกแฮงก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่วูบ ตายแล้ว ฉันจะได้ทิ้งอาชีพเกี่ยวหญ้าอีกแล้วเหรอ
เอา
มีแต่อยากวิ่ง
พู้น แต่ละโต แนมจ้อง จ้องเจ้าของสิเอาไปเสิร์ฟให้ยามใด พู้น ส่วนตัวนี้ก็กินอยู่คันไถนานี่แหละ นางฮู้ฮู้ นางบ่ได้กัดเข้าเลย ขอให้อ้ายสมหวังหญิงคนนั้น ที่คิดถึงเขาจัง เมื่อความหวัง ความคิดถึงคือเธอ ชาตินี้เจ้าบ่ฮักอ้ายเลย ไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อ สายตาอ้ายบ่เคยหาเจอ รู้ตัวเสมอ เธอรักเขาข้างเดียว
อันนั้นของต้องห้ามค่ะ กินแล้วหยื่นท้อง บ่ไหว เกี่ยวหญ้ากะก้มเงยก้มเงย มีแต่วิ่งแต่เวียนพี่น้องเอ้ย สงสัยมีอาการแบบนี้จะไปตรวจช่วงพักคันสักกัน มันเบิดจะสูเหยียบย่องเขาเด้อ ฮ้อนแต่เช้าแต่เสียวจริงๆ เลย แต่ทำไมฝนไม่ตก เลือกแท้บ่ คือเลือกแท้ หญ้า เธอเกิดมาเพื่อกินหญ้า เธอสิเลือกหยังกินโลด ระวังเด้อ เหยียบหัวเด้อ กะแม่นละน้อ น้องบ่ผู้จบคือเขา เสื้อผ้ากะโตเก่าๆ เลี้ยงหญ้าเลี้ยงงัวอยู่ท่ง นางเอกมิวสิกแล้วเหรอ ขาวขาวมวยรวย คือปานปอกกล้วย อายจังเป็นแดง แนมเบิ่งที่ฟ้า สายลมพัดวี บ่ได้อึดกินติคะ ส่วนลวดใส่หยังกับข้าวหั่น ฟ้าวกัดกินน่ะ ย้านอิ่มบ่ หญ้าก็บ่ทันได้โป่งหลายดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันไม่มีที่ผูก ที่ผูกมีค่ะ แต่ว่าขี้คร้านเอาลงผูกหางนาพุ้น ลงไปนี่ก็สิได้ไล่กันตะอือตะแอะ โอ้ย สมาฮ้อนแท้เปื่อยยุ่ยๆ หมวกทำไมไม่ใส่คะหนู กลัวหน้าไม่ดำเหรอ เออ ฮ้อนแต่เช้าแต่เสี้ยวอหลีอะหลอ สิกินแล้วก็กินได้เธอ คันยามจูงให้กินผัดแนวนี้เนาะ กะปลูกไว้แต่ว่าเอ้ย คันเกี่ยวผัดมีแต่ เดี๋ยวนี้มีแต่อยากวิ่งพี่น้องเอ้ย อาชีพเกี่ยวหญ้าฉันนี่สิได้หยุดแล้วค่ะนั่นนี่แหละ ก้มเงยก้มเงย เพราะว่า หัวซักลงคะน้า เพราะตายยิงแขวบ่ไหวนะคะ โอ้ย ฮ้อนเด้ จูงลงทางลุ่มพุ้นน่ะ ฮ้องเพลงให้มันฟังแหน่ มันจั่งได้อารมณ์ดี เดี๋ยวมันทกเองมันดอก ว่าไงนะ กิน 30 นาที โอ้ย บ่ทันได้เข้าแขวมันซ้ำ จะหน้าบูดหลายวันนี้อ้ายยิ้มหรือยัง มีเรื่องอิหยังตกค้างอยู่ในหัวใจ เว้าสู่ฟังได้บ่ หน้าหล่อๆ สิได้สดใส เงินหนักแค่ไหนอยากเห็นอ้ายอารมณ์ดี ส่วนสองตัวสามตัวเกี่ยวให้กิน ครึ่งกระสอบค่ะ ฮองท้องค่ะ บ่ได้กินให้อิ่ม กินอิ่มหลายมันสิอ้วน ฟ้าวเด้อค่ะ นางผู้มีโอกาสได้ออกมาเล็มอยู่คันแทนานี่ก็ได้ กัดพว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 ดสลด คันเดียวอิ่ม ท้องฟ้ากับมีแต่เมฆแต่หมอกนะคะ ฮ้อนเอา ทางใดฝนตกกับแวงมาทางนี้เด้อ เบิ่งแน่นี่ ข้าวนี่กำลังงามนี่พี่น้องเอ้ย ข้าวนาหว่านนางใสปีนี้งามเด้อ หญ้าก็บ่มีเด้อค่ะ มีแต่ข้าวอ้อยต้อย พวด ก่อกำลังแตกสุงุสงะ โพดโพ แต่เก่าแถวนี้ โอ้ย มีแต่หญ้านะคะ บ่ได้เกี่ยว มีแต่ตัดให้งัวนี่ สองไฮ่นี่ ปีนี้ล่ะคะ มีแต่ข้าวล้วนๆ ข้าวล้วนๆ เลื่อน โทดาวขาดเดือน เขาว่าว่าสิพากันกินหมูกระทะ จักสิกินมื้อใด มื้อนี้วันพฤหัสแหละ รอเบิ่งยายตูนมาก่อน ฮู้จั่งใด คันหมูลาวยัง หรือว่าเฮาสิไปซื้อสำเร็จเอาโลดเนาะ เพราะว่ามีพี่อาร์มสมทบมาอีกค่ะ ค่าน้ำ 500 บาท ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณพี่อาร์มี่หลายๆ ทั้งฝากของมาให้ แต่เครื่องตัดหญ้าเจ๊งเลยเด้อพี่ <laughs> เครื่องตัดหญ้าที่พี่ส่งมาให้ตัดสองมื้อเจ๊งละค่ะ มันไม่ดีเหมือนโฆษณาเลยเนาะ โอ้ย มีแต่ย่างนาง อันนี้ก็ได้ เธอสิไปขั้นไหนล่ะ เธอจูงมาบ่มีหญ้าแท้ หมวกก็ไม่ใส่ โอ้ย ข้าวนางอันนี้ ห้วย คือมักแท้บ่ ปล่อยให้กินหมดไฮ่เลย สิบ่แค้นตายซะบ่ เขาให้มากินหญ้า บ่ได้ให้กินข้าว พวด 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 มา กินหญ้าเข้าแล้วนั้น โอ้ หมอนี่ งัวตัวเดียวกะบ่กุ้ม มาพี้มา นางงาม นางงามโลก กินนะคะ กินแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็เอาไปปล่อยในคอกแล้วนะคะ รีบกินเด้อ ถ้าอยากอิ่ม ฉันไม่ได้เลี้ยงเธอทุกวันนะ <laughs> ฉันเหนื่อย ฉันก็ไม่ได้มาเลี้ยงเธอเด้อ มืดปานกำตาเพื่อรอปาฏิหาริย์ที่เจ้าส่งสัญญาณ เอา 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 มึงสิล้มลงหั่นอยู่ กินค่ะ โอ้ เดินช้าๆ ค่ะ เดินช้าๆ ค่ะ กินฟ้าวนั่น ร้อน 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 เดี๋ยวเลี้ยงอีกสักพักนะพี่น้องค่ะ แต่ว่าคลิปนี้สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวติดตามตอนสายๆ ว่าเราจะไปไหนกันต่อ แต่ตอนเช้านะคะ งานประจำก็คือลงมาเกี่ยวหญ้าเลี้ยงงัวซะก่อนเนาะพี่น้อง แล้วติดตามคลิปหน้า ฝากช่องใหม่ด้วยเด้อค่ะ ตามคลิปหน้าค่ะ